สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ หน้าที่ของลุงเพชรพี่น้อง หนาไงขนังไก่หลายพี่น้องไอ้ว่าไหนเฮ้ยเพราะยังขึ้นไปรีเองท่านเป็นบอล <laughs> คอยเอา น้องบอลน้องออโต้ น้องมาน่าพี่น้อง ส่วนน้องเมฆนะเอี้ยลุงเพิ่นเอาพี่น้อง ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น กับนั่งคุยกันอยู่ทางนอกพุ่นนะพี่น้อง นั่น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 พะนะ เออเด็กเออเด็กน้อยเขามวนกันเขาก็นั่งเบิ้งกันนี่แหละ เนาะ ก็เลยเห็นคอมเมนต์หนึ่งก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องไทยหรือกับเด็กน้อยนะ จะเอ <laughs> น้องออโต้หยอกพี่น้อง จะเอ เพิ่งถามมาว่าบ่เป็นเจ้าอาบน้ำอาบทายเกียร์บัววะนั่น อาบอยู่เด้อพี่น้องเด้อพวกน่ะโอ้ยน้องออโต้พ่อน้องออโต้น้องเมฆกับพ่อน้องเมฆ ก็อาบอยู่พี่น้องเห็นมาอะไร แต่บางที่เขาก็เอาชุดมากอะสองสามชุด ไปใส่แล้วค่อยขาด ใส่มื้อนี้ มื้ออื่นจังซี่ก็ใส่ได้อีกกับว่า อากาศตอนนี้มันก็ฝนพี่น้องมันบ่ได้เหี่ยออกไหมอาบน้ำแล้วก็อยู่ในห้องอยู่แถวแถวเฮียน มันก็บ่พอสิเปลี่ยนหรอกก็บ่เปลี่ยนพี่น้อง เพิ่นก็ว่าข่อยว่าอาบน้ำอาบใน อาบท่าอาบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อีกคอมเมนต์หนึงก็ว่า อีกคอมเมนต์หนึงก็ว่า อย่าโดดลูกแล้วเก็บขานะ ว่าข่อยนี่ขี้ตัว ว่าบ่าวเพชรไม่ได้กลับไปไทยหรอกก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ตั้งแต่ข้ามมาวันแรกยังไม่ได้กลับเลยเอาคลิปเก่ามาลงวันนั้นมา ตอนนี้ขอบอกพี่น้องเลยด้วยว่า คลิปช่องช่องสาวลาวอีสาน คลิปช่องบ่าวเพชรสาวมลนี่ จะเป็นคลิปใหม่วันต่อวันทุกวันนะยังไม่ได้เอาคลิปเก่ามาลงนะ ถ้าเมื่อใดขอคลิปเก่ามาลง ก็คือว่าแบบ อ่าคอยย้ายช่องสมัยตะกี้เนาะ สมัยคอยยกช่องให้เบ้าคอตะกี้ก็เลยเสียดายคลิปข่อยก็จังเอาคลิปเก่ามาลงตะกี้เนาะแต่ทุกวันนี้มีแต่คลิปใหม่ล้วนๆนะพี่น้องเพราะว่า เราทำคลิปใหม่วันต่อวัน ท้ายมื้อนี้ลงมื้อนี้ เลยพี่น้องวันต่อวันเลยเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า พี่น้องวันถามมาเนาะเพิ่นว่า บ่าวเพชรไม่ได้กลับไทยหรอกเพิ่นว่า ก็มาพร้อมกันกับน้องมนตั้งแต่วันแรกแหละยันวันนี้ แต่ความหมายของเพิ่นก็เมื่อข่อยไปเกียร์เขาแดงน้อยเมื่อวานนี่ว่าข่อยเอาคลิปเขามาลงมาดันพี่น้อง บ่แม่นเด้อพี่น้องคลิปใหม่น่ะ คลิปพวกข่อยถ่ายคลิปใหม่ตลอดทวนทวน เอ้ยเบิ่งกันนะพี่น้องเบิ่ง เอ้ ดีดึงดีดึงดีดึงดีดีดีดึงดีดึงดีเอาพาน้องเต้นเร็วอย่ากัดผมดึงดีดึงดีเออว่าว่านี่นะ น้องเมียก็อยู่น้ำใหญ่เพิ่นฟัง อืมอ่าเต้นพาน้องเต้นพาน้องเล่นพี่น้องเลย เออดึงดึงดึง อืม เขาก็มีความสุขเขาพี่น้องโตใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องเลย เบิ่ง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  โอ้ยมาหน้านี่กันเลย มีความสุขกับน้อง <laughs> คลิปนี้ให้เบิ่งออโต้เด้อพี่น้องเด้อ ขอกันในตายแอนน้องออโต้เต็มๆเบิ่งเกียอยู่ได้พี่น้องเบิ่งเสียดายน้องเมฆว่าอยู่กับน้องเมฆอยู่น้ำนี่ไว้ เพิ่นบัดนอนแล้วอยู่น้ำเอี่ยนะ ยังมาสามสหายอยู่อันนี้น้องบอลอยู่ในผ้าห่ม ได้คนละเครื่อง เอาพี่น้องช่วงช่วงนี้มันเปิดการ์ตูนที่มันมีเสียงเพลง มันมีเสียงเพลงลุงก็เลยตัดเสียงออก หน้าฮักหน้าฮักเด้พี่น้อง น้องออโต้ กันลุงพาถ่ายคลิปกับหุ่นจักกันในตอนนี้เพิ่นเบิ่งมือถือเดี๋ยวนี้แต่ว่าเพิ่นเปิดดนตรีอันดังสนั่นหวั่นไหวเขาเลยเอาเสียงออก แต่ละคนก็ได้คนละเครื่อง กล้องสั้นนะเด้อพี่น้อง แต่ละคน ลูกมาอยู่ด้านข้างเลยนะลูกอยู่ดีไว้ลูก ให้เบิ่งออโต้ <laughs> เพิ่นเบิ่งมือถือมีความสุขพี่น้องเอาเอา เต้นได้บ่เนี่ยเออเออเออ <laughs> อืม เอาเอาเห็นยังเอา อืม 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 เมียน่ะได้บัดนี้เนาะมาหน้ากับเมียพ่อมาหน้า คนละเครื่องเลยพี่น้องโอ้คอยต้องเบาถ่วมเลยเด้อวันนี้ว่าข้างนอกเขาจะเอาเปิดเพลงอะไรมันนั่งวนมันเปิดเพลงมวนกัน ทางหลังของกับน้องบอลพี่น้องมันก็ได้แองเพิ่น อืมเอา อืมเดือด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 เบิ่งพี่น้องข่อยใหญ่ผู้เจ้าเบิ่ง จะมันสันใหญ่อีหลีเลย สันใหญ่ซ้ำกับน้องเมฆแล้ว ใหญ่อือลือเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งควัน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 อ่ะ <laughs> มีความสุขเออเอา โอ้ยนอนเลยผ่านอันนี้เบิ่งเด็กน้อยเด้อพี่น้องครับว่าเด็กน้อยข้อยบ่เคยถ่ายออโต้เต็มร้อยให้พระเจ้าเบิ่ง
คืออยู่กับเจ้า
<laughs> เออ
มันเป็นตาช่างว่ะ
เอิน เอินสาวมลมาแล้วพี่น้องสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีจ้าเป็นตาช่างค่ะบอกว่า
โอ้ยแต่สั่งอะไรมือถือคนละเครื่องก็จะมา ธรรมดานะเขากับเขาเล่นเป็นยามเนาะเอาเอาเอา เออเพื่อนอมน ขาดขาดน้องเมฆจังว่าน้องเมฆไปอยู่น้ำเอี้ยเนาะมันนอนละเตี๋ย
ทุกคน น้องแม่ ไงมันขังไว้มันนาละวาดแม่นะ
โอ้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอาเห็นยังหมดเห็นยังหมดเลยโอ้สิลงสิลง
ตึง จึงจึงจึงมันมาเต้นไหมตึงจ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 ึง
สิลงมา เออสิลงมาเอาเต้นเต้นเต้น
จ้าแจ๊ะจริงจ้าแจ๊ะจริงจ้าแจ๊ะจริงจ้าจ้าได้ลูกมาเต้นลูก
โอ้โอ้ แม่สันใหญ่ใหญ่นี่แม่เลย
เวลามันปลาเปื่อยอาบน้ำนี่มันต้องพัก้
เอ ยอันอายเพิ่นกับมุมนี่พี่น้องแต่อายเพิ่นก็เป็นบ้าวแล้วกัน
จ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้าเอเพเอมาตรงนึงละ
ไอ้ส่วนโตเพิ่นนะ
จ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้า
เออ งาน เอ
จ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้า
อ คือกันพี่น้อง
ดึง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 เอาลูกมาเต้นดิ
คันในเบื้องคลิปอันใดอันหนึงถือใจแล้วกัน
ดึง ดึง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 
เป็นเป็นสิบสิบรอบเอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ดึง
เอาเอาเอาเลย
ดึงดึงดึงเอาเต้นเต้นเต้น
เอา เอาเอา
เดี๋ยวลูกมาเต้นจ้ามาเต้นจริงจ้าเอาโต้โต้
พระเจ้าว่านั่งเล่นบอกเห็นบ้านเปิดเพลงตึมๆเลย
จ้า จริงจ้า อ้าวนั่งเล่นแล้ว
แล้วนักอ้วนก็ว่าสิเมียที่จากพระเจ้าแล้วเพิ่นว่าเมื่อกี้เนี่ย เพิ่นว่าว่าสิมาชวนเด็กน้อยเมียนั่นเพิ่นเลยว่าไอ้เพชรนั่นลุงเพชรถ่ายคลิปอยู่เพิ่นว่าจักหน่อยเพิ่นว่า
จ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้า
อ่ะโอ้ยแม่เป็นร้อนเป็นไฟเจ้าจะไปจับของเพิ่นเด้อ
จ้าแจ๊ะจริงจ้าแจ๊ะจริงจ้าแจ๊ะจริงจ้าเหรอ
จับบ่ได้ในมือถือเพิ่นน่ะ
เป็นอะไร
มันเครียดให้พอมันเครียดให้อ้ายมันต้องหันป้ามันดินเอา
จ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้ามาแจ๊ะจริงจ้าจ้าแจ๊ะจริงจ้าแจ๊ะจริงจ้าแจ๊ะจริงจ้าจะมาเต้นดู เต้นดู
เต้นเต้น
จึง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 มันมักเต้นไหนเพลงมักเสียงเพลง
เอาดึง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  เออ เอาดูโอ้โอ้
เอามาชิกระโดดสิเจ้าแล้ว
ที่ลองโดดใส่ไข่เลยมันมั่นใจไหมมัน
อ่า อ่า
พอได้ขึ้นมาเฮาที่
เออนึ่งลุงเผ็ดเนาะ
อันนั้นเบิ่น เออนึ่งเด้อ
จ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้าเอามาเต้นได้ไหมลูก
เอาเต้นลูกแล้ว
ฮะบักลาลูกมาเต้นได้ไหม
คอยคอยว่ามันบ่ได้คือพ่อนะเขาว่ามันคือแม่มันคัก
จ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้า
อันเมื่อวานก็เห็นอันแม่มันท่าสียังไห้นะเมื่อวานแน่อืมน่าลูกเนาะหูจักทายกล้องนั่นนี่มัน เอาไปประมวลผ้าหยอกเลยพี่น้องให้มันจบคลิปอืมได้หกเจ็ดแล้ว
จ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้า
เจ้าต้องเปิดแบบว่าอันเนี้ยเพิ่นเพิ่นจะเต้นไหม
เปิดอะไรแม่ก็บอกลูก
เอาเพิ่นเพิ่นเบิ่งกันเป็นอันนั้นนะ
เปิดอะไร
เอา
จ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้ามาจะจริงจ้า
อัน แม่เจ้าเกี้ยวจะกับเพิ่นก็ได้เด้อเกี้ยวจะ
เอวจ้า
เกี้ยวจะมันเพิ่นจะไปรีบพาเด้
โอเอ
เอาเอา
ไหน
เอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ไหน เอาสิโดดนะโดดนะโดดนะโอ้โห
โอ้ โห โอ้ เก็บหมดแล้วลูกเอาไปเก็บดอก อืม
ครับ
หัวเพิ่น
อ่า
จะมันหัวใหญ่
จ้าอ่าโพดมันยังไงเฮ็ดยังไง
อืม เอาเพิ่นเป็นบ้าวแล้ว
หักคอมันลดลงหักคอมัน
เออเพิ่นจะอายกล้อง
เช็ด เบิ่งเบิ่งน่ะ
เออเอาพี่น้องเบิ่งเฮ็ดอ้ายเด้อบัดนี้เอาโอ้
เอาเห็ดรถเอา
อืม
เอามันสิมุดเข้าไปนั่งเอา
เอาสิมุดเข้าไปเอา
เอา
คลิปนี้เด็กน้อยเด้อพี่น้องเข้าใจเด้อเอาเอา อ้ายเพิ่นเป็นโลกส่วนตัวเพิ่นแล้วเพิ่นเป็นบ่าวแล้ว
อาบน้ำมีสู้สบู่
ถูอยู่แต่บ่ได้โลนหัวเด้
หมอรุนไปยัง
อืมนุ่งโอนบ่ได้นุ่งเก่งในเนาะพอต้องเรียกมาทางนี้ พอนุ่งตาส่งให้เพิ่นอาบน้ำมาเด้ นี่
เออเสื้อผ้าขมนได้อยู่นั่น
เดี๋ยวพอไปมุมพุ่นก่อน
จริงเจ้าจ้าจริงเจ้า
เอามนมารวดเดี๋ยวห้องเดี๋ยวลุงสิเมียนดอก
อืมกูจะได้มันอยู่
อืมเพิ่นหยอกอายเพิ่นเนี่ยเพิ่นจักกันว่าอายอยู่หั่นพี่น้อง
อืมกูจะได้มันเห็น
เอาอันบอลจะเยอะร้อนเงือบเด้อลูก น้องหัวตุ่มไปพุ่นเด้
อืมเป็นอะไรเป็นอะไร
เบิ่ง ความหมายแม
อ้าขึ้นค่อ
เก่งไงเงินพี่น้อง
เอาเลยขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
แสดงว่ามันเคยเฮ็ดเด้อเมียนเนาะ จับขาน้องนั่นเด้อ จับขาน้องนั่นเด้อ
เออเอาไงท้องตายรถสู
เจ้าของบ่ได้น้อยๆ
เอาดูดูอ๋อที่เขา อืมตัวสมสูน
เออมึนเขินกล้องนำเลยเนาะ
โอ้ยมันขึ้นมาใหญ่คนนะคะกระจับ
ใหญ่หมดเลยจักปีของมันเนี่ยมันสองปี
ปีป่าย
ปีปลายพี่น้อง
น้ำหนักมันสิบแปดโล
ปีปลายแต่ว่าน้อง
น้ำหนักมันสิบแปดโล
แต่ว่าการพัฒนา การพัฒนาของเพิ่นนี่เร็วอยู่เด้ <laughs> ระวังหัวเด้อบนเด้อโอ้
บุ้มเอา เออ
แม่เบิ่นว่าย่องหลานอันออโต้เด้อการพัฒนามันสิเร็วอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวอยากหยอกอ้ายความหมายนะ อ้ายก็หยอกน้องให้ได้เพียงเออ <laughs> เกี้ยวจ้าบางเนี่ยอันลองเฮ็ดเกี้ยวจ้ากับมันดูบอล ทำท่าเอาผ้าคลุมหน้าเจ้าล่ะเกี้ยวจ้าไหม
มันใหญ่มากมันคำเนาะแต่น้อยๆมัน
แต่ว่าคอยว่าบังคับอ้าย คอยเบิ่งแล้ว
เก่งกว่าไอ้
ไปสิเก่งกว่าอ้ายอยู่
ถ้าให้แต่เสียมันขับบนแผ่นดิน
มันสิบ่ซ่าคืออ้ายมันล่องไวฉลาด อืม
จากหูดัง
เออ เอาเอาลังแกเอา
มันศูนย์
อืมกัดกัดกัดอุ้ยกัดเนี่ยมน
กัดแล้วกัด กัด แต่ว่ามันจะกัดหู
เออ <laughs> มันกัดเกี่ยว
เอาใช้ใช้ใช้เลย
เอากัดกัดแล้วมันกัดหูเด้อกัดเจ้าเด้อวัน
แล้วมันกัดหนาเด้อ
อืม มันขึ้นไหมพี่น้อง อืม
เล็กน้อยกัดจน
เออกัดอยู่ดิบอลเคยกัดเจ้าเทียบบ่
เคย
นั่น
เจ็บบ่กัดมองใด
ระวังเด้อลูกหล่ะ บักสั้นหัวบักกินนี่สั้นหัวเลยเนาะ
แขว
เกี่ยวกำลัง
มีแขวบ่
เกี่ยวจักเหลี่ยม
มีแล้ว มีแล้ว มีจำแคบง่ายเลย
เอ
บ่
อใส่บุ้งพีมึงหนุ่มมัน เอาเอาเห็นยังมันนี่เอา
โอ้
โอ้
ยตายไป เออเอาเอา
<laughs> โอเคพี่น้องคนนี้ได้จบน้ำหลานคนนี้แล้วเอา
ที่ท
เออเอาแม่ละพี่น้องซะ
อืมเอา
จ้าจ้า
จ้า
จ้าโอเคพี่น้อง